ไหนที่อยากได้มากที่สุดก็เป็นตัวนี้ตัวที่ซ้อนกันสามตัวกับสองตัวเนี่ยแบบเนี้ยอันไหนก็ได้ แต่ถ้าได้ secret ก็ดีมาค่ะ เราจะยังไม่ดู มาแล้ว <laughs> ตัวไหนอ่ะอ๋อตัวนี้อ๋อตัวนี้ค่ะตัวนี้ก็น่ารักตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนี่นี่ตัวนี้ ต้องหากล่องมาต้องหาไอ้อะคริลิกมาใส่ แล้วก็
จะมาต่อตัวต่อนะคะสะสมน้องหมาน้องแมวกันครับ
ตอนนี้เราต่อตัวไหนไปบ้าง
นี่เลย น้องหมา
ใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นน้องแมว
ครับ มีสองตัวค่ะสีขาวเหมือนกัน แยก จัดกันเป็นชิ้นส่วน ก่อน
<laughs> เป็นชิ้นส่วน
นี่นะครับ เพราะอันนั้นที่เหมือนกัน เราก็
แยกเป็นกองกองไว้อันนี้เราไม่ลอกไอ้ตรง
เป็นกองกองไว้
ฉันช่วย
ครับ
โอเคตอนนี้เราก็แยกมาได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เพื่อแบบหาง่ายสะดวกนะคะควรแยกไว้แบบนี้
ในกล่องก็จะมีวิธี ต่อให้ เดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะ นี่เลยขั้นตอนแรกจะยากนิดหนึ่งเพราะมันเป็นพื้นฐาน เอาละครับมาฟาดกันเลย
สรุปง่วงค่ะไปต่อไม่ไหว <laughs> อย่างที่ตามคลิปก็คือสลบง่วงไป วันนี้จะมาทำต่อนะคะแล้วก็เหลือน้องหมาอีกตัวหนึ่งสิน้องแมวตัวนี้ก็คือเพิ่งเสร็จนะคะอีกนิดหน่อย
เรียบร้อยแล้ว
เย่ เย่
น้องมีเพื่อนแล้ว
อยู่หน้าบนโต๊ะ
อืม
เย่
เดี๋ยวเราจะทำสีขาวกันมั่ง ไปเลย ฝุ่นจับเราแป๊บเดียว
<laughs> อีกวันหนึ่งนะคะกับการต่อน้อง <laughs> ขาดหัวอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วไป อีกหนึ่งตัว
เล็กนี่ก่อน เราจะสั่งเป็นพวกตัวต่อครับอะคริลิกนะครับเอามารวบรวมกับเพื่อนๆน้องๆ อืม ว้าวมีสองตัว น้องคือ น้องหมาสีดำครับแล้วก็ น้องแมวสีเทา
น้องแมว
อันเก่ายังต่อไม่เสร็จเลย น้องแมวเหมือนกันสีขาวชิ้นต่อไปเลย อ๋อเราตัดโดนของนะครับ ล้อเล่น <laughs> อุ้ย มีนี้หล่นมาด้วยมีไฟ มาอย่างดีเลยอ่ะ คน เป็นอะคริลิกก็ต้องต่อดีนิดนึงมีไฟมีสีด้วย
โอ้
เดี๋ยวเราชิ้นส่วนออกมาประกอบเองอีกนิดหน่อยครับรูปร่างหน้าตาเขาจะประมาณนี้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกันเนาะ ระวังเข้ามือ
ไม่เข้ามือหรอกครับแต่ว่า
ไปพักก่อนนะ อืม
อันนี้เป็นประกอบสำเร็จเลยนะคะ
อืมเขาก็เลยใส่เอ
โอเคครับ
นี่มาเพราะว่ากันกระแทกอู้น่าจะใส่ได้หลายตัวนะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าใส่ได้พอดีกับตัวที่เราต่อไว้ไหมเอามาเลยครับ
แบบ
เสร็จแล้วนะคะมีน้องแมว
แมว
น้องแมวน้องหมา
หมา
น่าจะได้อีกตัวหนึ่งนะคะ
อืม โอเค
แต่ถ้าเบียดเบียดกัน
ให้เมย์ ก็ลองเอาเบียดเบียดกันหน่อยไหมไม่ลองลองครอบ
มันก็จะชิดกันเกินไป
ลองครอบหน่อยซิว่ามันมันมันติดลูกโป่งปะ
เอา คิดว่าสี่ตัวน่าจะพอดีระยะห่างมันดี
กำลังสวยเนาะ
กำลังสวย ดูว่าครอบได้ไหมนะครับมาลุ้นกัน
ลุ้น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 
เพราะว่าน้องมีลูกโป่งอยู่บนหัว เย้ วู้ฮู้ดีเลยสวยงามมากกันฝุ่นนะคะ ไปต่อตัวอื่นมาเพิ่มกันนะคะทุกคนว่าเอาสีไหนดี ทุกคนคิดว่าเอาสีไหนดีสี
ตัวนี้เหรอฮัสักี้แล้วไซบีเอ้ฮัสกี้
ดำคร บ สีขาวครับ
ช่วยพี่อยากได้ตัวนี้จ้ะ
เอาสีเทา คิดว่าเอาสีดำนะมันจะได้ตัด
อ๋อโอเคได้ได้งั้นไปที่ ไซบีเรียนฮัสกี้ ฮะ ติดเหรอ โอเค โอเค เรามีไซส์นี้แต่ว่ามันมันติดนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย
กล่องเดียว
ใช่กล่องนี้ไม่ work ต้องความสูงต้องอีกนิดนึงกำลังดีตัวนี้ไม่ไม่ได้
เรามาต่อกล่องอะคริลิกนะคะที่เขาจะมีไฟมาให้ด้วยนี่
อันนี้มีไฟมาด้วยนะ <laughs> สวย
ถ้าจะปิดก็ต้องเอานี้กันไว้ อันนี้น่าจะเป็นฐานรองนะทุกคน สอง
ไม่รู้ ตอนนี้เรากำกำลังดูชชิ้นส่วนแล้วก็ทำความเข้าใจอยู่ว่าตรงไหนเป็นตัวไหนนะ
คน ส่วนนี้เนี่ยเป็นหัวถ้าซื้อตัวประกอบมาอีกมันก็จะลงล็อกกับ
อ๋อ คือสามารถต่อเป็นชั้นๆได้ อืม
อันนี้จะเป็นประตูเพราะมันว้าวว้าวอันนี้น่าจะคู่กันนะคะเพราะมันเป็นที่เปิดเรามาประกอบอันนี้ก่อนง่าย ฝาหลังฝาหลัง
อ๋อ เป็นชั้น
เอา อืม โอเค
ฝาเนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถจะแบบเปิดขึ้นอย่างนี้หรือว่าจะเปิดลงมาก็ได้นะคะ
ซึ่งเราจะ
เปิดขึ้นไหม เราจะแก้ใหม่เพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งไปดูตัวอย่างจากร้านมานะคะ ร้านเขาจะเปิดลงมาอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราก็แก้ใหม่นะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยแล้วกันนะคะ เมื่อกี้เพิ่งใส่ไฟเข้าไปด้วย
เปลี่ยนเป็นดึงลงนะคะเพราะว่ามันจะได้เวลาเอาเข้าออกมันจะได้ไม่ติด
ใช่ใช่ใช่ดึงลงจะสะดวกกว่านะคะ
แล้วแต่ แล้วก็ปรับให้เป็นไฟอยู่เป็นฐานนะคะมันจะง่ายเป็นสี่เหลี่ยมในฐาน แล้วก็กด
นี่
ไฟเราก็จะสั่งได้หลายโหมดนี่แบบเป็นแบบนี้ก็ได้
ตัวนี้น่าจะไม่ถึง
แล้วก็
สูงไป อ๋อปรับได้ด้วย
ใช้แบบนี้ก็ได้ใช่เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมาเลี้ยงน้องๆกันนะครับนี่
แต่เราแบบเอาใส่พวกตุ๊กตา มันจะได้ไม่เป็นฝุ่น ใส่พวกตุ๊กตาแทนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใส่แน่นๆอย่างนี้นะ
ไหนไหนเราตัวนี้มา อ่ะ ตัวนี้มาลองสิ อ่า เหมาะกับเขาอยู่
นี่ก็ได้ไว้ข้างล่างนี้ก็ได้เลยก่อนมาเปิดไฟก่อน
อ๋ออ่ะ ประมาณนี้ตัวอย่าง sample อุ้ยแต่ตอนนั้น <laughs> คอหักอยู่ตอนนั้น เอ็นดู
ไหน
ไม่ตัวยาวๆอ่ะ
อืม
<laughs> กับดาน
อื
อ่า
ม โอ้กันฝุ่น
ละ ใช่ หลักๆคือซื้อมากันฝุ่นนะคะ โอเค เดี๋ยวไปต่อตัวที่เหลือกันเนาะ ก็คือสองตัวนี้ นี่ เฮ้ย แล้วก็มีไซอีกตัว แต่ว่าวันนี้เราจะต่อไซ นะ ก็น้องมีทั้งหมดสิบสองตัวนะคะ น้องหมามีหกตัวใช่ไหม น้องแมวก็มีหกตัว เราจะ ทยอยต่อให้ครบทุกตัวเลย ตอนนี้เราก็ได้มาอย่างละสาม หมาสามแมวสามนะ เดี๋ยวตัวที่เหลือเนี่ยเราก็จะจะไปเอฟมาแล้วก็จะมาประกอบให้หมด แล้วก็มาโชว์กันทีหลัง นะคะ อันนี้เอากลับมาทำที่บ้านเขานะคะ ไหนเธอดูดิ อุ๊ย น่ารัก แต่ยังไม่ได้ใส่ลูกโป่ง นี่ น่ารักตะมุตะมิ ไอตัวนี้น่ารักสุดๆ อันนี้เสร็จไปอีกหนึ่งตัวนะคะ วันนี้เริ่มอีกตัวแล้วก็คือน้องตัวนี้นะคะ น้องตัวนี้ ตัวนี้จ้า หมาไซหรือเปล่า เสร็จแล้วนะจ๊ะ เมื่อคืนเราหลับไปก่อนนะ เราก็เลยไม่เห็นว่าน้อง น้องเสร็จแล้ว ที่จริงเมื่อคืนเขาต่อตัวนี้นะ เมื่อคืนเขาต่อตัวนี้แล้วก็ น่าจะติดลมค่ะ ก็เลยต่อเพิ่ม กล่องยังอยู่เลย เย้ ตอนนี้ก็ยังขาดตัวที่เหลืออยู่ ยังขาดตัวที่เหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตข้างหน้า เดี๋ยว เดี๋ยวมาอัปเดตในวันหลังนะคะ เพราะว่า ต้องไป ซี เอฟ น้องมาเพิ่มนะคะ น่ารัก ตัวนี้เกือบสองปีนะคะ ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้น่าจะซื้อตอนงานฤดูหนาวปีที่แล้ว แล้วก็เก็บไม่ได้ต่อ วันนี้เขาจะมีคนมาต่อให้แล้วค่ะ งานฤดูหนาวปีที่แล้วนะคะ ยังอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ต่อ ดูดิฝุ่นขึ้น
ตัวนี้เกือบเสร็จแล้ว
ไหน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว มีตาแล้วด้วย
มีดาบแล้ว มีดาบเขา เหลือขากับหัว
<laughs> ไปกันต่อ